สวัสดีค่ะ Ta Bunyaporn นะคะ สวัสดีทุกคนที่กำลังติดตาม เช้านี้ก็เป็นวันพุธที่ 13 ตุลาคมนะคะ ก็จะพาทุกคนมาวิเคราะห์ราคาของทอง XAUUSD กัน กรอบเวลารายวันนะคะ จะเห็นได้เลยว่าทองนั้นได้ปรับตัวขึ้นไปเมื่อวานนี้ที่ราคา 1769 นะคะ 1769 และวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ ที่มีการประกาศตัวเลขการจ้างงานของฝั่งดอลลาร์สหรัฐนะคะ ตัวเลขการจ้างงานนั้นออกมาน้อยกว่าที่คาดการไว้นะคะ หลังจากที่มีการประกาศข่าวก็ทำให้ราคาทองนั้นได้ปรับตัวขึ้นไปที่ 1781 นะคะ ถ้าทะลุราคานี้ไปได้ ราคาถัดไปก็รออยู่ที่ 1787 นะคะ แล้วก็มีแนวต้านที่สำคัญรออยู่ที่ 1808 นี่คือราคาของทองที่มีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นนะคะ และในวันนี้เองดอลลาร์สหรัฐนั้นอ่อนค่านะคะ อยู่ที่ 1 ดอลลาร์เท่ากับ 33.32 บาทนะคะ ถ้าเทียบกับเงินบาทของเรา เงินบาทเราก็แข็งค่านะคะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ 1 ดอลลาร์เท่ากับ 33.95 นะคะ ก็ดอลลาร์นั้นก็อ่อนค่าลงในวันนี้ เรามารอดูกันนะคะว่าทองนั้นจะสามารถปรับตัวขึ้นไปต่อได้หรือไม่ท่ามกลางความอ่อนค่าของดอลลาร์สหรัฐในวันนี้ ฐานแนวรับของทองก็ยังคงเป็น 1745 นะคะ 1745 ถ้าไม่สามารถปรับตัวขึ้นไปต่อได้นะคะ แล้วทำให้ราคาทองนั้นปรับตัวลงมาที่ 1745 มีโอกาสที่ทองจะปรับตัวลงมาที่ 1720 เป็นราคาแนวรับของทองนะคะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ได้ปรับตัวลงอย่างต่อเนื่องนะคะ ท่ามกลางความแข็งค่าของดอลลาร์สหรัฐนั่นเอง เพราะยังไงก็แล้วแต่นะคะ ค่าเงินดอลลาร์ซึ่งปกติก็จะเคลื่อนไหวผกผันกับราคาทองคำอยู่แล้วนะคะ ก็ทองนั้นจะอิงกับดอลลาร์นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ดูข่าวนะคะว่ามันจะมีปัจจัยอะไรที่จะส่งผลให้ราคาทองนั้นปรับตัวขึ้นหรือลงต่อนะคะ เราก็จะใช้วิธีการวิเคราะห์กราฟในรูปแบบของแท่งเทียนแบบนี้นะคะ ดูควบคู่กันไป ถ้าดูจากกรอบเวลา 4 ชั่วโมงนั้น ทองก็ยังคงวิ่ง sideway อยู่ในกรอบนี้อยู่นะคะ ถือว่ายังวิ่งอยู่ใน sideway กรอบแคบๆอยู่ รอดูวันนี้นะคะ รอดูสถานการณ์ว่าทองนั้นจะทะลุเบรกไปได้หรือไม่นะคะ ถ้าตี trend line เพื่อที่จะหาจุดที่มันมีการ breakout ทะลุกรอบราคาเดิม เพราะฉะนั้นนะคะขึ้นอยู่กับผู้เทรดเองนะคะว่าจะเลือกเทรดกรอบเวลาไหนนะคะ ชอบเทรดสั้นหรือเทรดยาวนะคะ เราสามารถดูได้ในแต่ละ time frame หรือกรอบเวลาที่เราเลือกใช้นะคะ ขึ้นอยู่กับผู้เทรดเอง เทรดสั้นก็ขึ้นอยู่กับกรอบเวลาเช่นกัน แต่ยังไงเราก็ต้องดูในแต่ละวันที่เกิดขึ้นว่าราคานั้นได้ปรับฐานขึ้นไปที่จุดไหนบ้าง เราต้องรู้กรอบราคาของแต่ละสกุลเงินเนาะว่ามันอยู่ที่กรอบราคาไหนในแต่ละวัน แล้วเราก็จะมาดูในช่วงกรอบเวลาที่เล็กลงนะคะ ในกรณีที่จะทำการเข้าซื้อขายถ้ามันมีความชัดเจนนะคะ ในเรื่องของ Price Action พฤติกรรมราคาที่จะแสดงให้เห็นถึงแรงซื้อหรือแรงขายฝั่งไหนมากกว่ากันนะคะ เราก็จะนำมาวิเคราะห์แล้วเลือกกรอบเวลาที่จะเข้าซื้อขายนั่นเอง นี่คือสิ่งที่ มือใหม่นะคะต้องศึกษาเรียนรู้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องรูปแบบของแท่งเทียน แล้วก็กรอบเวลาที่เราเลือกใช้นะคะ แล้วก็มาดูว่าเราจะเลือกเทรดสั้นหรือเทรดยาวนะคะ ขึ้นอยู่กับเรา แล้วก็ที่เหลือก็ไปจัดการเรื่องหลอตนะคะ ค่ะก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์แล้วสามารถนำไปปรับใช้และวางแผนก่อนการเข้าซื้อขายได้เพื่อลดความเสี่ยงนะคะ เพื่อลดความเสี่ยง ในตลาดที่ค่อนข้างมีความผันผวน แล้วก็บวกกับทองเองนั้นค่อนข้างมีความผันผวนสูงนะคะ เราก็ควรวางแผนให้ดีก่อนการเข้าซื้อขายนะคะ ค่ะก็จบการวิเคราะห์กราฟนะคะ แบบเข้าใจง่ายใช้เวลาไม่ถึง 5 นาทีเนาะก็จะทำให้เราวิเคราะห์ได้ แล้วก็สามารถนำไปปรับใช้ได้กับทุกสกุลเงินนะคะ เพื่อวางแผนก่อนการเข้าซื้อขายนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็สามารถเข้ามาพูดคุยและสอบถามกันได้ผ่านเพจ Forex เทรดง่ายสไตล์TaAunนะคะ เป็นเพจที่จะวิเคราะห์กราฟที่เกิดขึ้นในรูปแบบของแท่งเทียนนะคะ หรือ Price Action ที่เกิดขึ้นในแต่ละวันนะคะ ค่ะไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ